ล่ะแต่ว่า
สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ก็อีหลามาฮอดแล้วนะครับ
คนที่มาเหมือนอยากใส่อันใหม่
ตลาดนัดเรือบินเด้อครับพี่น้อง เวิ้งพุ่นน่ะ
แต่ก็อยากใส่
เบียร์ร่อน เอาโอ้ยขึ้นเอาขึ้นปกเลยวันนี้ <laughs> อุ้ย
ขย้อนเม็ดเล่นนี่ได้ภายในปลามือหกไม้
ก็ย้อนแม่รอนนี่ล่ะผู้บ่าวให้ผิด
ให้พิษบ่
แม่น
อุ้ยต้องเป็นของไผ
พ่อถามพันเดมาให้คนนี้คนนี้ภาษีมาหา
เพิ่นเพิ่นสี่ตอนแรก
เออ
เขาคนสี่ไปปุ๊บพี่หมอนแน่ๆพูดได้ก็ว่าพี่หมอน เขาจ่องยังมายังมานี่ว่าท่าน
<laughs>
พ่อแต่ยางออกไปให้ใครให้อุ๋งอิ๋งเพิ่นนะ
เอา
อ้าวตายแล้วข่อยกินไปแล้วข่อยกินไปสองใหม่แล้วว่าให้
กินไปสองไม้แล้วพ่อโอ้ยจะแมน
โอ้มีมีมีตีชิงเนี่ยฝากนี่ไปให้น้องเลย
<laughs> เออเดี๋ยวมาพอกันใส่ครับ
แล้วใส่แล้วตังคือร้านละเด้ว่าท่านมีร้านหรือตังไว้แล้ว
เอา
น้องฉิงมาน้องฉิง
น้องชิง น้องชิง
เอาแล้วว่าเพื่อนแล้ว
พร้อมหรือยังอ่ะเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นว่าอยู่ อีหยังมด
ขันมาอีกกระตังซื้อน้องฉิงซะแล้วพุ่นนะ
เออกลายเป็นน้องชิงไปซะงั้น ให้โอกาสพ่อแม่ได้ตั้งแนวดิ <laughs> เออ
มันสิออกเพลงใหม่ดิ
ว่า
หักเนาๆของเขาสองคน
ฮักอิหยังก็
หักเนาๆของเขาสองคน
ฮักเนาๆของเฮาสองคนใส่เบิ่งเบิ่ง
ซื้อเพลงออกแล้ว
ปาดซื้อเพลงออกแล้ว
บ่ทันแต่ง
นี่เบิ่ง
บ่ทันแต่ง คนกำลังแต่งคนแต่งให้
อ่ากำลังหาคนแต่งอยู่แต่ซื้อได้แล้ว
เป็นแนวเพลงแนวอกหัก
อืม
อกหักแบบ
โอ้โห
ไปกันไม่ได้แล้วอกหักต่างคนต่างไป
เข้าเจ้าเข้าเจ้าคือหูงานเด้อ
อ๋อ
เข้าเจ้าคือหูงานแท้
เข้าแถวล้อเร็ว
เออเข้าเจ้าหูงานบักคักเลย
เนี่ยมันต้องจังซี่แสดงว่าเอฟซีตัวจริง
โอ้ เอฟซี โซนนี่เขาเจ้าหูงานเลยเด้อ
ให้เอามา
เนี่ยเข้าแถวถ่ายแล้วเนี่ยเอฟซีตัวจริงเนี่ยของแท้เนี่ย
โอ้บ่ทันได้
ที่แม่เราไปดูไงเราเราตัวเรามาแล้วต้องต่อแถว
บ่ทันได้บอกเลยบ่ทันได้บอกเลยได้เข้าแถวรอเหรอ
เนี่ย เนี่ย เอฟซีตัวจริงแล้วเข้าแถวถ่ายแล้วเนี่ย แน่นอนว่ะ
เอฟ ซี โซนนี่ เอฟ ซี โซนนี่นิสัยดีนะ
คัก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 เข้าแถวถ่ายเลยแน่นอนขนาด
เอาคือไปคือเป็นแถวเป็นแนวดีสิได้เลี้ยวไป
แม่เรามาดูแล้วเราต่อแถวไปเลย
ขายเสื้อนี่ได้บ่ครับ
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าบ่ครับพ่อ
วนวนไปนี่ก็ได้มองทางเข้าหน้าขายบัตรเนี่ย
เนี่ยครับ
ง่ายดี
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องหญิงนะขอบคุณ เอฟ ซี น้องหญิงนะคะ
อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฟานกินข้าวอยู่ เนี่ยครับ สั่งสั่งเขาจะ สามห้า
เราถามแม่หน่อยก่อนแม่หน่อยพร้อมตรงไหนเราก็ขายตรงนั้นแหละ
อืม เดี๋ยวก็ มีคนฝากผมเลยเสือเสือตัวไม่ของอีลาเนี่ย เอฟซีเพิ่นก็มา เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วครับเข้าแถวรอแล้ว
แม่หน่อยบอกนี่เราก็จะนี่ บ่ได้
เอาแถวรออีหลานะครับ จ้าเอนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห คนสวยมาแล้ว มา เฮ็ดปุยลุยอยู่ไหม
แต่ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
อ่ะอ่ะจัด
ถ่ายรูปมันมาครับ
อ่ะยุด
ครับเลือกผู้ใดถ่ายรูปได้เปิดกล่องรอได้ครับเปิดกล่องรอเลยครับผม
อืม
กล้องรอเลยนะครับ
อ่า เออคุณได้น้อย
กล้องรอเลยนะครับ
เอาละครับพี่หมอนวันนี้ก็ฟุ้งฟิ้งอีกแล้วนะครับฟุ้งฟิ้ง พี่หมอน อ่ะ เอาละครับพี่น้อง ครับ
โอเคครับ
อืมโอ้คักขนาด ไว้ นะครับ นี่ครับ พี่หมอนก็คอยดูแลด้วยอีกคน เมืองทรงท่านตื่นหมู่หรือจังไดนี่พี่หมอน ตื่นยังคะ ตื่นแล้วค่ะ อืมบรรยากาศอบอุ่นนะครับพี่น้อง
เด็กน้อย เอาเนี่ยเป็นผุดเพราะว่ามันเด็กน้อยอยู่พ่อแม่
เนี่ยพี่หมอนไทย
เอาละครับพอเลยนะครับ
อ่าเรื่องเวลาหน่อยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวมื่อนี้ก็มีรางวัลให้กีฬานะครับเดี๋ยวรอเป็น แถวบางๆก่อน
เอาเบาบางไงดิ
มาเรื่อยๆบ่เฮาก็เข้าแถวถ่าตัว เอาไปเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน นะครับเดี๋ยวแถวหายครับต่อแถวก่อน นี่นะครับ มื้อนี้ก็ จะมี ออเดิร์ฟออเดิร์ฟให้กีฬาก่อนนะครับ ฉลองแสน sub นะครับให้กีฬานะครับพี่น้อง เดี๋ยว ออเดิร์ฟออเดิร์ฟให้กีฬาก่อนนะครับของจริงยัง เดี๋ยวทาเดือนหน้าครับของจริงครับพี่น้อง ต่อแถวเลยเด้อครับเด้อต่อแถวนี้เด้อครับเด้อต่อแถวนี้เด้อ
ต่อแถวเปิดกล้องรอเลยนะครับถ่ายรูปกับน้อง
นี่ครับ เข้ากับต่อแถวเลยครับต่อแถวเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องต่อแถวเข้ามาเรื่อยๆต่อแถวเข้ามาเรื่อยๆใกล้ฮอดคิวเขาแล้ว อ่าใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงคิวแล้ว
ผู้สีนี้นี่ไหม ผู้สีอันผู้สีนี้นี่ไหม
โบ
งามเลย ขายงามเลย
โบ โบ
ขายงามเลย
ครับวันนี้ก็เป็นรางวัลออเดิร์ฟนะครับออเดิร์ฟน้ำจิ้มน้ำจิ้มแสน sub นะครับให้อีหลาซะก่อนของจริงเดือนหน้า
โอเค
แสน sub แตกแล้วนะครับยอดยูทูบครับน้อง
เป็นพยานแล้วค่ะเป็นพยานแล้ว
ครับพี่น้อง
สิเมื่อสองทุ่ม
แล้วแล้วก็เมื่อมัน
วายวางซานวางซาน
เอา เราสิเมื่อสองทุ่มเราสิไปของานสี่ทุ่มนะ
ว้าเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
โมเมนต์เราสิเมื่อเราสิเมื่อเที่ยงคืน
ตาหัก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 
เข้างานอีก
เออ
แต่ไปหาพี่กี้แล้ว
นี่แหละครับนี่แหละบรรยากาศ นะครับพี่น้อง อืมอบอุ่นหลายครับพี่น้อง ตลาดนัด เรือบินเลยครับพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจอีหลาหลายๆเด้อครับพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ จัดเต็มนะครับ เออเพิ่นอยากกอดอยากกอดเอ้ยนะครับ
ให้ตะกร้าคือหนูอีกแล้ว
เอา <laughs> ให้ตะกร้าขึ้นหนูอีกแล้ว เอาละครับพี่น้องสำหรับพี่นี่ฝากไว้สำหรับนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับพี่นี่ฝากไว้สำหรับนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมมาให้กำลังใจอีหลาด้วยครับมื้อแรงตลาดนัดเรือบินสวัสดีครับ